สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวสาธิตการใช้นาฬิกาเบื้องต้นนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น ที สิบ Pro Plus นะครับ ที่ทางร้านได้นำเข้ามาใหม่ๆเลยใหม่เลยครับ ใช้งานดี กันน้ำได้ดีนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นคือเรามาใส่ซิม แล้วก็จะมาใส่ซิมตัวนี้มีสองกล้องนะครับ มีกล้องหน้า และก็กล้องหลังนะครับ มีสองกล้องนะครับ กล้องชัดนะครับสองตัวนี้ เดี๋ยวเรามาใส่ซิม อันนี้นะครับ วิธีการใส่ซิม จะอยู่ด้านข้างนะครับ อยู่ด้านข้าง มีน็อตหรือว่าสกรูอยู่ตัวหนึ่ง เราจะใช้ไขควงไขออกมาครับ ไขออกมาเสร็จ เราก็หาอะไรมา ฮัดมันขึ้นมานิดนึงครับ อ่า มันจะมีสีดำๆนะครับ สีดำๆอยู่ข้างในเนี่ยคือเป็นถาดซิม ถาดใส่ซิมครับ เราเอาแหนบ เราเอาแหนบดึงออกมาได้เลยครับ แหนบไม่จับ อ่าเราจะใช้แหนบค่อยๆดึงออกมานะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นถาดซิมแบบนี้ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ วิธีใส่ซิม <coughs> คือถาดซิมมันจะบอกมันก็มีบอกอยู่ครับ ว่าเหลี่ยมเป็นกรอบเป็นอะไรเป็นยังไง คือก็ใส่ตามตามถาดซิมเลยครับ อ่าใส่ซิมหายขึ้น อ่านี่คือมันลงล็อกลงล็อกของมันแล้ว อ่าเราก็ใส่เราก็ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็ดันเข้าไป ดันเข้าไปเสร็จ ก็ ปิดกลับไปเหมือนเดิมครับ แล้วก็ ไขน็อต ขันน็อตให้แน่นนะครับ อันนี้สิ่งสำคัญ เพราะในถ้าในถ้าขันน็อตไม่แน่น หรือว่าลูกยางกันน้ำไม่ได้ใส่ไป มันก็กลายว่านาฬิกา ไม่ได้กันน้ำกันน้ำไม่ได้ครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่อง ตัวนี้รองรับ สี่จี นะครับ สี่จี วิดีโอชัดมากๆ โทรได้ทั้ง FaceTime และก็โทรไลน์แบบเห็นหน้าได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสัญญาณกันว่าจะขึ้นเลยไหม เห็นไหมครับ ใส่ปุ๊บ เปิดเครื่องปั๊บก็มาเลยครับ ตัวนี้ไม่มีปัญหาเรื่องการใส่ซิมหรือสัญญาณนะครับ สัญญาณจะมาเร็วมาก คือใส่ ถ้าใส่ถูกนะครับ ถ้าใส่ถูก อ่า สี่จี ขึ้น สี่จี เลยครับ เรามาดูฟังก์ชันอื่นกันครับ การเปลี่ยนหน้าจอ เรากดการเปลี่ยนหน้าจอ เราแตะไปที่หน้าจอหนึ่งครั้ง อ่า มันจะขึ้นแบบนี้รูปแบบให้เราเลือกทีนี้เราจะเลือกแบบไหน ก็แล้วแต่ที่ชอบนะครับ อ่า แล้วเราจะเข้าไปดูเมนู นี่ข้อความแชทอยู่นี่ครับ แชทอยู่นี่ เพิ่มเพื่อน เพิ่มเพื่อนก็สามารถเพิ่มได้ ในเมื่อที่เพื่อนมีนาฬิกาเหมือนเราเหมือนเรา เราจะเพิ่มเพื่อนกันได้นะครับ อันนี้ คิว อาร์ Code อยู่นี่ กล้องถ่ายรูป กล้องถ่ายรูปชัดแจ๋วมากเลยครับ ตัวนี้ ไปเราไปดูฟังก์ชันเด่นๆกันครับ เรามีตัวนี้การนับก้าวเดินด้วยครับ เผื่อน้องๆสนไม่ต้องสนใจหรือว่าจะออกกำลังกายอะไรประมาณนี้ มันก็ใช้งานได้ครับ ไม่ต้องไปซื้อนาฬิกาแบบ ออกกำลังกายโดยตรงนะครับ แบบนี้ก็ใช้งานได้
ตารางเรียน
แล้วก็ตารางเรียน ที่สำคัญเรามีตารางเรียนจัดตารางเรียนให้ด้วย ไม่ต้องไปจดหรือว่าไปแปะ ข้างฝาตรงนู้นตรงนี้ให้เกะกะรกรกบ้านเปล่าๆหรือรกกระเป๋าเปล่าๆนะครับ เราถ้ามีนาฬิกาเรือนนี้ คือใช้ได้แน่ครบแน่นอนเรามีการจัดจัดตารางเรียนให้เรียบร้อยครับ อ่า ฟังก์ชัน ไลน์ ครับ ตัวนี้รองรับแอปพลิเคชัน ไลน์ สามารถโทร ไลน์ แชท ไลน์ และสามารถดู YouTube เล่น Facebook ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้เสถียรมากๆ และก็ดีมากๆ ส่งคลิปวิดีโอได้ด้วย และก็ อย่างแปลภาษาสมัยนี้แล้วครับ ยุค ยุค ยุคที่ว่าน้องๆต้องรู้ภาษามากกว่าภาษาไทยแล้วครับ คือต้องรู้และก็ไม่ต้องไม่ถามคนอื่น หรือว่าผู้ปกครองให้ยุ่งยากครับ เรามีและเรือไม่ต้องไปเอาโทรศัพท์ของผู้ปกครองหรือว่าใครก็ตาม แค่มีนาฬิกาเรือนนี้ เราสามารถ น้องๆสามารถใช้แปลภาษาได้เลยครับ โดยได้หลายร้อยภาษาเลยครับ ตัวนี้ครับ นี่คือแปลภาษา อ่า มีครบทุกภาษาครับ มีครบทุกภาษาเลยนะครับ ตัวนี้ การตั้งค่า เบื้องต้นก็ทั่วไปรองนี้รองรับ Wi-Fi เชื่อมต่อสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi กับโทรศัพท์หรือว่า Wi-Fi บ้านได้หมด บลูทูธ ได้มีปริมาณปรับเสียงลดเสียงแสง ปรับเสียงลดเสียง และก็ปรับปรับแสงลดแสง มีไฟฉาย อ่า นี่มีไฟฉายให้ด้วยนะครับ อ่า อันนี้การสไลด์การเปิดปิดคือเราอยากได้เมนูแบบไหน อยากได้แบบไหนแบบแบบตารางลงมาหรือว่าเป็นยังไงเราก็เลือกเอาครับ หนึ่งเป็นยังไงก็ได้ครับ แล้วแต่ชอบนะครับ อ่า อันนี้คือ ตั้งเวลาพักก็มี reboot การ reboot เครื่องเร็วก็มี อันนี้คือปิดตัวลงนะครับ มากกว่ามากกว่าคืออะไร ข้อมูลทั่วไป วันที่ภาษาอะไรเปลี่ยนภาษาก็ได้หลายภาษาเลยครับ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ประเทศไทยประเทศลาวประเทศพม่าประเทศไหนอยากเปลี่ยนภาษาหรือว่าอยาก ใช้ภาษาอะไรได้หมดเลยครับ ตัวนี้ นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเบื้องต้นอีกครั้งหนึ่งให้ดู กล้อง อ่า เปิดออกมาเท่มากๆครับ นี่ นี่ครับ ดูชัดไม่ชัดครับ ดู อ่า จะให้ดูปลาผมนะครับตัวนี้ อ่ากล้องกล้องหมุนตัวนี้หมุนได้นะครับ สามารถหมุนได้ หมุนได้ สามร้อยหกสิบองศาเลยครับ หมุนได้เลยครับ ทนทานแข็งแรง เหมาะสำหรับน้องๆแน่นอนครับ ในเพียงที่ราคาไม่แพง
Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now.